สวัสดีค่ะครูพิมพ์จากแผนกบัญชีนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องเสียภาษีเรามาดูนะคะ คนในครอบครัวเราสามารถช่วยให้เราประหยัดภาษีไปได้อย่างไรนะคะ นอกจากตัวเราจะสามารถลดหย่อนภาษีได้มูลค่าถึง 60,000 บาทแล้วนะคะ เรามาดูว่าใครที่จะช่วยเราประหยัดภาษีได้อีกค่ะ คู่สมรสเราค่ะ ถ้าเราแต่งงานและจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วคู่สมรสเราไม่มีเงินได้ เราสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ตั้ง 60,000 บาทเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเรามองหาคู่กันเลยนะคะ คุณมีใครไว้ช่วยลดหย่อนภาษีหรือยังคะ มาดูต่อไปนะคะ บุตรหรือลูกของเราเนี่ยค่ะ ที่เราเลี้ยงดูและส่งเสียเล่าเรียนเนี่ยนะคะ เราสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้คนละ 30,000 บาทค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ใครที่มีลูกเพิ่มขึ้นตั้งแต่คนที่ 2 เป็นต้นไป รัฐให้สามารถลดหย่อนได้ถึง 60,000 บาทเลยนะคะ คนละ 60,000 บาทนะคะ เหตุผลเพราะว่า อัตราการเกิดมีจำนวนลดลงนะคะ ต่อไปค่ะ คุณพ่อคุณแม่เราท่านที่อายุมากแล้วเกิน 60 เป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ทำงานไม่ได้แล้วทำงานไม่ไหวแล้วนะคะ รายได้ก็ไม่มีแล้ว เรามีสิทธิ์นำท่านมาลดหย่อนภาษีได้ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเราผู้มีเงินได้ และคุณพ่อคุณแม่ของคู่สมรสเราด้วยนะคะ สิทธิ์ละ 30,000 บาท คนละ 30,000 บาทเลยค่ะ แต่อย่าใช้สิทธิ์ซ้ำกันนะคะ เห็นไหมคะ เฉพาะคนในครอบครัวเราก็สามารถช่วยเราประหยัดภาษีไปได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่สรรพากรกำหนดไว้ให้สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยประกันชีวิตนะคะ เบี้ยประกันชีวิตสำหรับตัวผู้มีเงินได้เนี่ยลดหย่อนได้ตามจริงสูงสุดมูลค่า 100,000 บาทเลยนะคะ เบี้ยประกันสุขภาพนะคะ ของตัวผู้มีเงินได้เองสามารถลดหย่อนได้ตามจริงสูงสุด 25,000 บาทนะคะ เบี้ยประกันสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่เราก็สามารถทำประกันสุขภาพให้คุณพ่อคุณแม่ได้ เนื่องจากท่านก็ชราภาพเนาะ มีสิทธิ์ลดหย่อนได้ 2 คนรวมกันไม่เกิน 15,000 บาทนะคะ ประกันสังคมนะคะ กองทุนสะสมสำรองเลี้ยงชีพ ลดหย่อนได้ตามจริงค่ะ ส่วนดอกเบี้ยบ้านสำหรับใครที่ซื้อบ้านที่อยู่อาศัยและผ่อนกับธนาคารเราต้องส่งทุกเดือน ปีหนึ่งเนี่ยเราจะถูกหักดอกเบี้ยไป สามารถนำมาลดหย่อนได้ตามจริงค่ะ สูงสุดตั้ง 100,000 บาทเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราใช้สิทธิทางภาษีช่วยให้เราประหยัดภาษีไปได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ภาษีรู้ไว้ดีมีประโยชน์นะคะ ครูพิมพ์ขอตัวไปหาคู่เพื่อวางแผนการมีครอบครัว และจะวางแผนเรื่องการมีลูกสัก 2-3 คนนะคะ บ๊ายบาย